โอเคก็สวัสดีทุกคนเลยนะเมื่อกี้หลุดโทษทีนะครับ เมื่อกี้หลุดไปนิดนึงนะฮะก็ ไม่เป็นไรเนาะมาไปละโอเค นะครับผม โอเค เมื่อกี้เนาะ นะครับผม โอเค สวัสดีนะครับผมนะ สวัสดีคนดูเลย นะครับ นะครับผม สวัสดีกันด้วยเลยนะครับ โอเค มาแล้วผมทุกคนมาแล้วครับเมื่อกี้หลุดไปนิดนึงเนาะ โอเคมาละ นะครับ โอเคมีใครยังอยู่ไหม มีใครยังอยู่ไหมครับผมนะ มีใครยังอยู่ไหมเอ่ยนะครับสวัสดีหนึ่งคนที่ดูอยู่เนาะ สวัสดีกันด้วยนะครับผม โอเคนะครับ โอเคก็จะ ยังไง โอเคสวัสดีทุกคนเลยนะสวัสดีหนึ่งคนที่ดูอยู่นะครับ เดี๋ยวผมเอาโทรศัพท์มาอ่านเมนแป๊บนึงเนาะ โอเคสวัสดีทุกคนเลยนะครับ นะครับผม สวัสดีทุกคนเลยนะฮะเมื่อกี้หลุดไปนิดนึงเนาะ ผมไม่ได้อ่านเมนด้วยนะเมื่อกี้ โอเคสวัสดีทุกคนเลยนะครับคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แป๊บนึงนะผมเปิด ดูไลฟ์ผมก่อน โอเคสวัสดีทุกคนนะสวัสดีหนึ่งคนนะโอเค stream ขึ้นยังเอ่ยนะ น่าจะขึ้นแล้วนะผมว่านะ ผมว่าน่าจะขึ้นแล้วแหละ ขึ้นแล้วมั้ง ใช่ปะ ขึ้นแล้ววะ ผมว่าน่าจะขึ้นแล้วนะ สวัสดีทุกคนเลยนะครับผม สวัสดีหนึ่งคนนะครับ สวัสดีหนึ่งคนเลยนะครับ แมงวันมาจากไหนเนี่ย <laughs> แมงวันมาจากไหนไม่รู้นะ โอ้ มันมาก่อกวนผมทุกคน สวัสดีหนึ่งคนนะครับผม คอมเมนต์มาได้นะครับผมนะ โอเค ภาพเป็นไงมั่งเอ่ย ชัดดีไหมฮะ โอเค ภาพโอเคเนาะ ภาพโอเคเนาะ โอเค น่าจะโอเคแล้วครับ นะ โอเค นะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับผม นะ ให้เดินไปทางไหนอะ เดินไปทางนี้ Survival โอเคนะครับทุกคนนะ สวัสดีคนดูด้วยนะครับผม สวัสดีคนดูหนึ่งคนนะครับ โอเค ตอนนี้ก็นะครับ มาอยู่ในเซิร์ฟเรานะครับผม นะ สวัสดีทุกคนเลยนะครับผม วันนี้อยู่ในเซิร์ฟชาวแย่นะ สวัสดีคนดู2คนนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวเราไปสร้างบ้านกันเลย แต่ว่าพูดให้ผมไม่มีอะตอนเนี้ย นี่แหละคือสิ่งที่แบบ แย่มากนะ แย่มากเลย นะ แย่มากเลย เนี่ยโปรเทคผมหายอยู่เนี่ย คือผมอยากให้มันสว่างก่อนไง โอเคสว่างละ ทีเนี้ยผมเดินไปทางไหนวะ เดี๋ยว หาทางก่อน คือผมจำทางที่ผมเดินไปไม่ได้นะ ทางนี้แหละ ผมจำได้ทางนี้แหละ แต่ตอนเนี้ย อาหารแม่ง จะไปละ ตอนนี้มีคำสั่งอะไรบ้างไม่มีอะไรเลย <laughs> ไม่มีเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวลองพิมพ์ไปหน่อยคิวให้หน่อยครับ ให้หน่อยครับ นะ <laughs> โอเคผมจำได้มาทางนี้แหละนะ ผมเดินมาทางนี้แล้วผมไปทางไหนต่อวะ เนี่ยคือผมเดินมาทางนี้เว้ย แล้วผมก็เดินไปทางไหนต่อไม่รู้อะ ผมน่าจะขึ้นมาทางแถวๆเนี้ย แถวๆเนี้ยแหละ คือผมไปวางโปรเทคไว้บนนั้นใช่ไหมแล้วมันมีไอ อะไรนะ ที่มันยิงธนูอะ <laughs> ผมจำชื่อมันไม่ได้นะ ไอ้ skeleton นั่นแหละมันมายิงผมเว้ย แล้วก็ตายผมยังไม่ได้ set home เลย เพิ่งวาง protect อะคือแบบ skeleton เยอะเกินจริงๆกินอันนี้ก็ได้ อะไรขวางหน้ากินนะตอนเนี้ย ประทังชีวิตไว้ก่อนนะทุกคน นี่นะ นี่นะ ตายซะเถอะมาเป็นอาหารของข้าซะเลยดี ตอนนี้มันอยู่ในพื้นที่โล่งถูกไหมครับทุกคน ผมไปวางไว้ตรงไหนวะ คือเดินไปไกลเกินอะบางทีอะ ผมก็เดินไปไกลเกินอะนะ จริงๆผมก็เดินไปไกลเกิน มันควรอยู่แถวๆเนี้ย จริงๆนะ เป็นอย่างนี้ทุกทีเลยนะผมตายก่อนวางโฮเทคอ้อ เดี๋ยวนะ ตอนนี้เดินหาโปรเทคตัวเองแล้วก็ set home ซะนะ <laughs> โอ้ไม่นะทุกคนคือแบบ ผมต้องเดินวนอย่างเงี้ยทุกคน คือมันก็ไม่ได้ไกลนะทุกคน ผมเดินมาเนี่ย มันอยู่เขาๆตรงไหนล่ะ แต่นี่คือผมตกไม่ได้เลยนะ ตกคือแบบ ตายนะฮะ เรียบร้อยเลย เนี่ยเป็นเขาแบบนี้แหละทุกคน แล้วผมก็ปีนขึ้นไปวางโปรเทคไว้ <laughs> แล้วแม่ง เสือกไปตายอยู่ข้างบน เขานี้ไม่น่าใช่นะ มันจะเป็นเขาลูกเล็กๆอ่ะ ดูดิ คือแบบกว้างขวางมากนะ เขานู้นหรือเปล่า ไม่ใช่นะ มีเขาไหนอีกอะทุกคน ก็ไม่มีอ่ะ ผมต้องเดินไปเงี้ย ไปหา คือตอนกลางวันเนี่ยผมจะ ไม่ชอบ skeleton อะ คือแบบยิงธนูแบบแม่นเกินนะบางทีนะ บางทีมันก็แม่นเกินไปนะบางที skeleton อะ เอ้ย ไม่มีอาหารนะทุกคนโอ้โห หาบ้านตัวเองไม่เจอด้วยนะฮะ ลืม set home นะฮะ เหมือนผมวนกลับมาที่เดิมปะ เอาแกะไปกินแล้วกัน เดี๋ยวจะตายก่อนพอดีนะฮะ ประทังชีวิตไปก่อนนะครับผม ตอนนี้ ผมยังไม่เจอบ้านของผมอยู่ดีนะ <laughs> โอ้ไม่นะทุกคน ผมหาโปรเทคตัวเองไม่เจอนะทุกคน แล้วทำไมผมวนกลับมาที่เดิมเนี่ย โอ้โหแมงวัน สุดยอด มันปวดตัวปวดมากเลยแมงวัน เนี่ย ดูดิฟ้ายังมืดแล้วทุกคน ผมยังไม่เจอบ้านเลยอะ ผมเดินไปทางไหนวะ ตายครับทุกคน เนี่ยมันคือมัน มาอยู่ในพื้นที่ที่มีน้ำแล้วเว้ย นะ <laughs> หาบ้านไม่เจอครับทุกคน พอมันมืดแล้วมันก็จะมี skeleton มาคอยซุ่มยิงผมนะ มันยิงแม่นมากเว้ยทุกคน skeleton มือยิงธนูเลย ทางไหนวะเนี่ยทุกคน ทำไมรู้สึกว่า ไกลจัง กำลัง restart เชื่อมต่อใหม่เดี๋ยวจะวนมาอีกไม่ช้า เซิร์ฟรี restart ซะงั้น <laughs> restart ซะงั้น นี่ฮะ ระบบนี้ก็ดีอยู่เหมือนกันนะ ระบบนี้ก็ดีนะ แต่ skeleton จะฆ่าผมไป ตอนไหนไม่รู้ <laughs> เหมือนผมมาทางเดิมปะ หาบ้านตัวเองไม่เจอทุกคน <laughs> โปรเทคหายครับทุกคน คือแบบ แย่มาก นี่ไงเจอแมงมุมไปละ ผมจะไม่เดินไปเข้าใกล้ นะฮะ ไม่งั้นผมตายแน่นอนนะครับ พยายามหาบ้านตัวเองให้เจอนะครับผม ซื้อใหม่ไม่ได้ด้วยนะ โปรเทคผม ไม่มีเงินอะ นู่นหรือเปล่า เฮ้ย เหมือนจะเจอแล้วครับผม เหมือนจะเจอแล้วฮะ บ้านของผม นี่ไงฮะ บ้านของผม NiendsiteKunGz ทับ set home เดี๋ยวทับ set home โอเค <sighs> ก็จะเจอนะทุกคน มันแบบ ช่างยากเย็นซะเหลือเกิน โอเค ต้องอย่างนี้สิ โอเค ตอนนี้ก็ไปสปาดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปโลกหาของกันนะฮะ ไป ฟาร์มไม้มาดีกว่านะ เดี๋ยวเราไปโลกหาของกันดีกว่า เอาวาร์ปหายเฮ้ย อ้าว เอาเฮ้ย วาร์ปหาย อ๋อถ้าวาร์ปเอา ไปในโลก อันนี้อะไรนะพื้นที่บ้านจัดสรรพื้นที่ส่วนตัว โอเคไปโลกนี้แล้วกัน จัดไป รอ3วินาที นะครับโอเคเป็นโลกหาของเนาะ ทำการตัดเลย ชวบ อ้าว ผมเกลียดแมงวันมากเลย มันอยู่ในห้องนอนเว้ยทุกคน คือแบบอยู่ในห้องนอนเว้ย มันอยู่ในห้องนอนอะ เอ้า อะไรครับเนี่ย ยังทุบไม่ได้เหรอ โอเคออกจากพื้นที่ของแอดมินเรียบร้อยอ่าฮะ แล้วก็ทุบได้เนาะ โอเค รู้สึกว่าต้นไม้มันใหญ่จังวะ <laughs> อันเบลเลอร์เลยนะทุกคน โอเคเดี๋ยวตัดไม้ก่อนนะฮะ อันเบลเลอร์เลยจริงๆ โอเค ทำการ ฟาร์มมา อันนี้ ปึ๊บ4อันมาปุ๊บ ปึ๊บ โอเค โอ้ย โอเคได้ขวานมาละ โอเคผมได้ขวานมาละ เก็บขวานแล้วกันโอเค ไปตัดไม้แล้วกัน อ้าว มันไม่ได้ตัดทีเดียวใช่ปะ ผมก็นึกว่าตัดทีเดียวล้มอะไรเงี้ย เปลี่ยนใหม่แล้วเหรอ เพิ่งรู้นะเนี่ย แมงวัน ป่วนจังเลยนะแมงวันเนี่ย ตอนนี้กี่โมงแล้วครับเนี่ย สามทุ่มครึ่ง เดี๋ยวสักพักผมต้องลง stream แล้วนะทุกคน มาแล้วด้วยแป๊บเดียวจริงๆไม่มีเวลาเลยนะทุกคน มีเวลาแบบ น้อยมาก เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นะมาไลฟ์ยาวเลยนะทุกคน นี่ครับ ผมไม่รู้ผมจะไลฟ์ไหนดีใน YouTube หรือช่องทางไหนดีนะเดี๋ยวลองไป เดี๋ยว แต่ก็มาไลฟ์ใน YouTube ไว้ละ โอเค ฟาร์มไม้ไปให้เยอะที่สุดนะครับ มันก็ดีละที่ตายของไม่ตกเนาะ ถ้าตกก็ เรื่องใหญ่เลย โอเค โอ้ตัดไม่ได้ละโอ้ย นั่นไง แล้วผมก็ตาย ไปแล้วเรียบร้อย ไปบ้านดีกว่า นะ เรากลับบ้านไปสร้างบ้านดีกว่า นะฮะ ตอนนี้ผมมา ไม่ได้ตัดทีเดียว ล้มเนาะต้นไม้เนี่ย ก็นึกว่าตัดทีเดียวล้มละ อะไรประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวผมคราฟเป็นพลั่วแล้วกัน เดี๋ยวผมขุดดินก่อน ขุดไม่ให้ สเกเลตันขึ้นมา ไม่ให้อะไรมันขึ้นมาได้นั่นเอง โอเค ขุดเป็นเงี้ยไม่ให้มันขึ้นมาได้นะ โอเค ประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราก็โปรเทคมัน10บล็อกเนาะ1 2 3 4 5เอาแค่ตรงนี้เนาะ1 2 3โอเค1 2 3 4 5 what the fuck โอเค1 1 2 3โอเค เดี๋ยว29เนาะ ชุบ สร้างประมาณนี้แล้วกัน โอเค ชึบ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  โอเคประมาณนี้เนาะ <laughs> เป็นบ้านที่ไม่มีอะไรเลยนะครับ สวัสดี3คนดูด้วยนะครับผม โอเคตอนนี้เรามีไม้อยู่เนาะ ทำการคราฟให้หมดเลย โอเคได้มา2ก้อน เยี่ยมมากนะครับ เดี๋ยว ตรงนี้ทำการทุบออกให้หมดก่อน เป็นบ้านเล็กๆก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยขยายในภายหลังนะครับผม ประมาณนั้นเนาะ โอเคเป็นบ้านเล็กๆเลย เล็กเลยจริงๆนะ นี่ก็แบบเล็กจริงๆนะทุกคน นี่เลย ปุ๊บประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็มาตรงนี้ โอเค ตรงนี้ผมก็จะทำการปิดมาตรงนี้เลย โอเคเป็นบ้านแบบหลบๆอยู่นะ เดี๋ยวค่อยเคลียร์ต้นไม้ด้านนอกนะครับผม โอเค โอเคตรงนี้ โอเค โอเคประมาณนี้เนาะ โอเคชึบนี่ ก็จะประมาณนี้ ประตูก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับ โอเค เจาะไปเลย ทำการวางทอสไว้ก่อน1 2 3 4โอเค แล้วก็ ประตูนะครับผม ประตูเราสร้างประตูได้ไหม ไม่ได้เหรอ ประตูเราสร้างไม่ได้นะทุกคน แท่งไม้ โอเคเราได้แท่งไม้มาแล้วก็ แล้วยังไงต่อ เราสามารถสร้างอะไรได้บ้าง กระดูกป่น กระดูกป่น อันนี้เป็น ขนแกะสีส้มอ่าฮะ ประตู wash ประตูไม่ได้เหรอ <laughs> ผมไม่มีประตูบ้านเนี่ยทุกคนนะ ตายแล้วจริงๆ นี่ฮะบ้านธรรมดาธรรมดาเลย นี่ฮะเป็น กระป๋องไว้ก่อนนะกัน นะครับ เป็นกระป๋องประมาณนี้ไว้ก่อนแล้วกัน โอเคก็ วันนี้ก็ผมก็ จบไลฟ์เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวว่างๆผมมาไลฟ์ใหม่เนาะ โอเคเจอกันใหม่นะฮะเมื่อผมว่างๆนะเดี๋ยวผมมาไลฟ์ ให้ใหม่นะครับผมโอเคฮะ วันนี้ก็ขอตัว ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม เจอกันใหม่นะในไลฟ์ครั้งหน้านะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมนะผมไปแล้วครับผมเดี๋ยวไปเก็บร้านก่อน นะฮะตอนนี้ก็ เลยเวลาละจะ 4 ทุ่มอยู่ละ <laughs> โอเค ผมไปแล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ